สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผมท่านผู้ชมที่ติดตามช่องผมนะครับสอบถามมาเยอะมากว่าแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยเลือกแบบไหนให้เหมาะกับรถของเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้อ้นมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องแบตเตอรี่ของรถยนต์เนี่ยมันมีความเหมาะสมมันมีความน่าใช้และก็ที่สำคัญคือคุณจะต้องจ่ายเงินลูกหนึ่งเนี่ยบางทีสองปีสามปีนี่คุณต้องเปลี่ยนทีหนึ่งแล้วคุณจะใช้ยังไงให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแยกประเด็นออกมาให้ท่านผู้ชมดูกัน แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันมีอยู่สี่ลักษณะนะครับผมณเวลานี้คือ หนึ่ง แบตเตอรี่แบบน้ำเป็นแบตเตอรี่แบบดั้งเดิมนะครับโดยก่อนเนี้ยใช้น้ำกรดนะครับผมชาร์จไฟต้องมีการชาร์จไฟก่อนใช้นะครับแล้วควรชาร์จไฟไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมงด้วยนะครับข้อดีของแบตเตอรี่แบบน้ำเนี่ยมีข้อดีตรงว่าอายุการใช้งานเนี่ยใช้งานได้นาน และมีราคาที่ถูก นะครับส่วนข้อเสียของมันคือต้องหมั่นตรวจเช็คน้ำกลั่นก่อนใช้งานทุกครั้งซึ่งรถแบบน้ำเนี่ยจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีเวลาดูแลรถนะครับและปัจจุบันนี้ผมว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันก็ยังใช้อยู่ในพวกรถพวกบรรทุกนะพวกโลจิสติกนะเพราะว่ามันมีความอึดมีความทนทานของการเก็บคุณภาพของแบตแล้วก็การเก็บกระแสไฟนะครับผมส่วนที่สองคือ แบตเตอรี่รถแบบแห้ง เป็นชนิดของแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนามาจากแบตเตอรี่แบบน้ำนะครับต่างตรงที่แบตเตอรี่แบบแห้งเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับข้อดีคือไม่ต้องคอยตรวจสอบนะไม่ต้องคอยตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นบ่อยๆนะครับ ส่วนข้อเสียคือราคาค่อนข้างที่สูง นะครับ ก็นวัตกรรมอะเนาะมันก็พูดไม่ได้นวัตกรรมมันสูงขึ้น นะครับพัฒนามาสูงขึ้นมูลค่าของสินค้ามันก็ควรต้องสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเช็ครถจริงๆแล้วก็เหมาะกับคนไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็รถสมัยนี้ปัจจุบันนี้ก็ใช้ระบบแบบแห้งกันทั้งหมดแล้วนะครับณเวลานี้นะครับผม ส่วนที่สามคือแบตเตอรี่รถแบบกึ่งแห้งนะครับกึ่งแห้งคือในความหมายคือต้องมีการเติมน้ำกรดแล้วก็ต้องมีการชาร์จไฟแต่ก็ไม่ต้องดูแลบ่อยๆนะครับเราสามารถตรวจเองนะปีหนึ่งประมาณสักหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ ข้อดีคือราคาถูกกว่าแบตเตอรี่แห้ง นะครับดูแลง่ายไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยปีหนึ่งดูสักหนึ่งถึงสองครั้ง มีความทนทานสูง ส่วนข้อเสียคือเก็บไว้นานเนี่ยอายุแบตเตอรี่อาจจะสั้นลงนะครับถ้าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบกึ่งแห้ง ดูด้วยนะครับว่าเขาวันผลิตเนี่ยวันผลิตในวันไหน นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับไม่ได้นะครับคุณต้องไปดูด้วยว่าเฮ้ยผลิตมาเมื่อไหร่เพราะเขาเก็บมาเนี่ยไม่รู้เก็บนานขนาดไหนแล้วนะครับเรื่องนี้สำคัญ นะครับผม ส่วนสุดท้ายคือแบตเตอรี่รถแบบไฮบริดนี่โคตรเท่เลยไฮบริดนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยถูกพัฒนามาจากแบตเตอรี่แบบน้ำโดยแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยจะมีอัตราการระเหยของน้ำกลั่นเนี่ยน้อยกว่ารุ่นธรรมดา ใช้งานได้นาน นะครับ ประมาณ สาม เดือนถึงจะต้องมาเติมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีคือดูแลรักษาง่าย และทนกว่าแบตเตอรี่แบบน้ำ ส่วนข้อเสียคือราคาสูงกว่าแบตเตอรี่แบบน้ำนะครับ เหมาะกับรถที่ใช้งานหนัก อย่างรถพวกรถบรรทุกนะครับ พวกรถโดยสารอย่างเงี้ยนะครับผม เขาจะใช้แบตเตอรี่แบบไฮบริดกัน พวกนี้คือสี่ประเภทหลักๆของแบตเตอรี่นะครับที่ใช้กันอยู่ในเมืองไทยในเวลานี้ท่านผู้ชมลองเลือกแบตเตอรี่ให้มันเหมาะสมนะครับ เวลาคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งต่อไปเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีมันก็เสียแล้วนะครับ แล้วเวลามันเสียเนี่ยมันไม่มี warning บอกคุณนะ อยู่มันจะดับมันก็ดับไปเลยนะครับผมรถของคุณ แล้วเวลาคุณจะเปลี่ยนทีเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนตามสเปคโรงงานนะครับผมจะทำให้รถของคุณเนี่ยขับขี่ได้ยาวนานขึ้น อี พี นี้ของคุณนะครับผมอ้นไขครับผม